เฮ็ดป่นเขียดแซ่บๆกินกันพี่ๆกินข้าวแลงกันหรือยังน้อจ้าถ้ายังบ่ทันได้กินมาเด้อจ้ากินข้าวแลงแซ่บๆนำกันมื้อนี้สิเฮ็ดป่นเขียดอีโม่ค่ะกินกับดอกกระเจียวแล้วก็มีสะเดาลวกนำจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีขั้นตอนและวิธีเฮ็ดป่นเขียดกันเลยเนาะจ้ามีพี่ๆหลายๆท่านนะคะ อาจจะยังบ่ทันได้เคยเห็นค่ะหรือบางคนก็อาจสิเคยเห็นแล้วแต่ละวิธีมันก็สิมีความแตกต่างยากง่ายในโตเนาะสำหรับวิธีการเฮ็ดป่นจ้าป่นเขียดสูตรของพลอยพลอยก็สิเอาหัวเขียดออกนะคะแต่ว่าบ่ได้ลอกหนังถ้าผู้ใดที่บ่กินหนังเขียดก็สามารถลอกออกได้ค่ะพอเจ้าของมานั่งตัดคลิปเบิ่งป่นเขียดย้อนหลังก็เฮ็ดให้เจ้าของหิวข้าวแต่ว่ามื้อนี้ฝนก็ตกอยู่เด้จ้ามีทั้งกบทั้งเขียดแล้วก็ทั้งอึ่งฮ้องบ่แน่เด้จ้ามื้ออื่นบางเทื่อพลอยอาจสิได้กินป่นเขียดอีกก็ได้ป่นเขียดที่ว่าแซ่บแล้วยังมีป่นอันหนึ่งเด้อค่ะแซ่บหลายค่ะก็คือป่นกบน้อยค่ะกบกบน้อยที่มันโตนนำคันแทนาน่ะจ้ายามไถนาหุดใหม่ๆนี่โอ้ยกบส่ำสองนิ้วสามนิ้วนี่เอามาต้มป่นแซ่บบักคักเลยเด้ค่ะ